กันอยู่บ่คะบางคนเพิ่นก็อยู่ซื่อๆบ่คือเฮาเนาะเฮาพันโยกไปโยกมาเด้อหลายคนเพราะว่าเวียนหัวนำอันบ่อยู่ซื่อๆนี่แหละจ้ะแต่ว่าคนเฮาสิให้มาอยู่ซื่อๆแบบบ่กระดุกกระดิกเป็นไปบ่ได้เนาะเป็นไปบ่ได้คนเฮาก็ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาไปนี่ล่ะค่ะทุกคนท้วงกันเด้อว่าเต็มจูรูหั่นมันอันนี้แหละน้ำหนักขึ้นนี่แหละค่ะทุกคนค่ะน้ำหนักขึ้นเนาะขึ้นตั้งโลสองโลขึ้นน้อยก็ยังว่าไขอืมขอบคุณมากเลยจ้าทุกคน ขอบคุณมากเลยก็ไลฟ์สดไปนะจ้าสาวน้องนครพนมยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเด้อยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะทุกคนแม่บ้านครีเอเตอร์ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็คิดว่าค่อยอั่นค้างหัวเข้าไว้ดีกว่าค่ะทุกคนค่ะเนาะค้างหัวเข้าไว้ดีกว่าเดี๋ยวจักหน่อยจังมาทักทายขอบคุณทั้งหกท่านนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปค้างหัวเข้าแป๊บนึงเดี๋ยวมาทักทายอีกค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเด้อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จ๊ะเอ๋เพื่อนๆค้างหัวเข้าก่อนเด้อค้างหัวเข้าแป๊บนึง ขอบคุณหกท่านที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทั้งหกท่านที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะทุกคน ข้อยเลยย้านเพื่อนบ่อยู่นำ ก็เพราะเราเว้าให้ฟังค่ะ ฝนตกมามื้อเดียวค่อยออกไปส่องเบิ่งอันทุ่งนาที่นาเจี๊ยบนะคะ หว่าน มื้อนี้น้ำล้นจนละบ่เห็นฮอดข้าวค่ะ น้ำล้นจนละบ่เห็นฮอดข้าวแบบท่วมข้าวเลยเด้อค่ะ นาอันติดกันที่เพิ่นเฮ็ดนาปรังนำเดียวกันติดกันน่ะค่ะ อีกเจ้าหนึ่งเนาะเพิ่นฮอดบ่หว่านเลย เพราะว่าน้ำมาหลายแรงค่ะ สงสัยปีนี้น้ำสิท่วมอีกอยู่ดอกผู้คนเอ๋ย ขอบคุณเจ็ดท่านนะคะ แวะไปแวะมานะคะ เสียงธรรมชาติเด้อ เสียงนกฮ้อง หน้าบ้านเจ๊น่ะมีต้นไม้ผู้อันนกก็เลยมาจับนะคะ ขนาดแล้วก็มามากขนาดเลยนะคะ มาอันบ้านมาเฮ็ดรังหั้นนะ อืม นกกระจอก นกกระจอก นกกระจิบ แล้วก็นกเขา ยามมื้อเช้ามันก็เต็มค่ะทุกคน เต็มฮ้อง ฮ้องแข่งกันไว้วึดๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ มีคนกดไลค์ให้หนึ่งท่านก็ดีใจแฮงค่ะ ดีใจอย่างน้อยๆ อันนี้เราก็